เสิร์ฟเฟอน้ำตก
มาเลยก่อนพอกำลังได้ถ้วยหนึ่ง คือน้ำโต๊ะมันพี่น้องถ้วยถ้าได้ไม่สุก
<laughs>
ถ้วย10,000
โอ้โถ
น้ำโต๊ะถ้วยธรรมดานี่
เสียงรถจักรภายนอกนี่ สงสัยมาคีนเขาถอวะจ๊ะ
กระเทียมนี่ก็เจียวเอง ของสดของใหม่
ลุกขึ้นมา กับสบายดี FC มาสุขุสุขคนเนาะว่าสิอยู่ทางพังลาวพังไทยหรือว่าต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบกับสองแดนเมืองชนคือเก่าเนาะพี่น้องมีพี่น้องหลายคนถามมาว่าสแดนบ่ได้มาเสิร์ฟเฟออยู่หาอันเก่าอีกบ่วะหรือว่าเซาเสิร์ฟแล้วบ่ยังเนาะพี่น้อง มื้อใดที่สแดนว่างสแดนก็สิมาเนาะพี่น้องมื้อใดที่เซาแดนไปกิจกรรมแล้วก็บ่ได้มาเนาะพี่น้องมื้อนี้ว่างเนาะก็เลยมาเสิร์ฟเฟอคือเก่าเนาะพี่น้อง
ตอนนี้กำลังปาดมะนาวให้ลูกค้าเนาะพี่น้อง
นี่เราก็ไปเสิร์ฟผักก่อนนะพี่น้องเสิร์ฟผักก่อนแล้วจะมาเสิร์ฟเฟอพอเฟอยังคันได้แล้ว
เสิร์ฟเฟอน้ำตก
มาเลยก่อนพอกำลังได้ถ้วยหนึ่ง
<laughs> เจสุกเขากำลัง ลวกเฟออีก
คือน้ำโต๊ะมันพี่น้องถ้วยถ้าได้ไม่สุก ถ้วย10,000
โอ้โถ
น้ำโต๊ะถ้วยธรรมดานี่
เสียงรถจักรภายนอกนี่ สงสัยมาคีนเขาถอวะจ๊ะ
กระเทียมนี่ก็เจียวเอง ของสดของใหม่
ของสดของใหม่เนาะ
เธอน้ำตกเธอน้ำไส้นี่ก็ถ้วย10,000เนาะ
คือกันราคาเดียว
คือกันมันราคาเดียว
สดใหม่ทุกมื้อ
แล้วเมื่อเฮือน ลูกค้ากำลังเขาแล้วพี่น้อง พอตอนนี้กำลังสาวๆตอนเที่ยงผู้คนเขาไลน์เนาะ ตอนนี้ลูกค้ายังทันได้เข้าก็นั่งพักผ่อนก่อนเนาะมากับแม่คือเก่าเนาะพี่น้องให้แม่มาเป็นตากล้องให้ ถ้ามาผู้เดียวนี่ก็คือสิบ่ได้เนาะพี่น้องให้คนอื่นถ่ายให้ก็บ่คือให้แม่ถ่ายให้เนาะ
แม่สายไข่แน่บ่
แม่ถ่ายให้ใครแน่ ตอนนี้กำลัง นั่งทาเนาะประมาณตอนเที่ยงเขาเจ้าก็สิเข้ามากิน
ประมาณ 10:30เนาะแขกกำลังเริ่มเข้ามา
10โมงเนาะ 10 โมงคนเข้ามา บางคนก็สั่งบางคนก็มากินอยู่หาเนาะอิงตามเนาะ
เป็นอะไรเนาะ
พี่น้องซื้อหานอาหารที่แสดงมาเสิร์ฟก็คือหานนางเคี้ยวหานอาหารตามสั่งเนาะพี่น้องหานอยู่ในตลาดเนาะพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมมาแวะอุดหนุนในเด้อพี่น้องแสดงมาเสิร์ฟอยู่นี่เนาะ ขี่รถเขามาแล้วก็สิเห็นเลยเนาะ น้องตอนนี้คนก็ยังทันได้ข่าวเนาะก็คือว่าในตลาดมีหานอาหารค่ะเนาะพี่น้องมีอยู่ประมาณ วันมีอยู่ประมาณมีอยู่สี่หานเนาะพี่น้อง หานอาหารเนาะ วันนี้อากาศบ่หนาวปานใดพี่น้องอากาศธรรมดาแต่ละมื้อหนาวหนาว ตอนนี้ยังบ่มีคนเข้าเนาะพี่น้องประมาณตอนเที่ยงๆก็มีคนเข้าแล้ว ตอนนี้ก็นั่งท่าเนาะ บางคนเข้ามาก็จะบ่ได้นั่งพี่น้อง
อันนี้ก็แสดงกำลังเสิร์ฟเพลินค่ะ
ให้น้ำตกนะพี่น้อง
พักในเด้อ
อย่าลืม มาเสิร์ฟซ้ำเสือยังลงลืม
สมองบ่อยากดีบ่
เพิ่มมาสลัดน้อย
เสิร์ฟเพลินค่ะ กะขนม กำลังติดเตา
ติดเตา
เตาแก๊ส กำลังผัด
น้ำมันเก่าคือเป็นอะไรสิไอ้เชี่ยว
น้ำมันของแถเนาะมันต้องเป็นอย่างนี้
ยำมะนาวบ่
มะนาวมันกาม กำลังเฮียตักข่าวนะพี่น้อง ตะกี้เป็นเด็กเสิร์ฟ
มันก็เป็นเด็กเสิร์ฟที่เขา
เด็กเสิร์ฟตักข่าวมันสิใส่ลายแล้วลูกมันสิลูก
รูปดอก
ลูกก็ขึ้นโน่นตัว
เขากับเขาบริสุทธิ์เนาะเขาเอง
เขา
สอบพันแปด
2,800
เขาสอบ1,800นะพี่น้องมันบริแพง
คืออยู่หน่อยนึง
คือหน่อยหนึ่ง
เอาซองปะ
อันให้มันแน่นๆเลย
อัดแน่นๆเด้อมันจังบ่
โอเคโอเค
มันจังบอก
มันลายโพด จะลูกค้าตกใจได้ให้ลาย
เขาสิว่าแล้วแต่ละมื้อคือบ่ได้ขาวลายปานนี้
ปัดมือต่อมาปัดบ่เห็น <laughs> พอแล้วเออ
อันเขาโคมแห้งๆแล้วมึงตัวยามันเจ็บเขานะ
อย่ามันงน
เหยียดเขาหมุนเนาะ
ใส่ ตัวนี้คือ
ตัวนั้นเด้
จ้า
คือแน่
คือไง
นี่เนาะพี่น้องหน้าตา
ล้างตา
ผัดเนี้ยก่อน
กะเพราค่ะ
ผัดกะเพรา โอ้กลิ่นหอมเด้ ตะกล่องนี่ยากนะ
หอมแต่มันแดด ป้าหนาว
ต้องทาไข่ดาว
เอาน้ำไปก่อนเนาะ
เอาน้ำไปก่อน น้ำเสิร์ฟ
เอาไปทำกันเลย ไอ้เขาจะใส่ไข่ดาวบ่ ใส่พวกไข่ ชอบนั้นเด้อ
ลูกค้าเนาะลูกค้าก็กินบ่คือกันคนหนึ่งกินเพ้อคนหนึ่งกิน ข้าวผัด ลูกค้าอยากข่าวแล้วนี่
หาลงยูทูบเบอร์มาหนึ่ง
ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว
นี่คือล้างถ้วยนี่เหรอ
ชอบภาษา หลายๆพี่น้องใส่สบายหลายๆเพราะว่า หัวมันจะเป็นน้ำมันเนาะ
เสิร์ฟแล้วแล้วก็ล้างถ้วยเนาะพี่น้อง เพิ่นจ้างวันหนึ่ง 30,000 ช่วงนี้บ่ได้ไปไส
เรามาเสิร์ฟเพิ่มนะพี่น้อง
ถ้ามีเวียกก็ไปก่อน
เรามีกิจกรรม ล้างมันนอนให้น้องใส่สไลด์ใส่สไลด์ไล่ๆเพราะว่าลูกค้าเพิ่นปรุงนะเครื่องปรุงมัน ถ้าใส่สไลด์นอนนี่มันสิเป็นน้ำมันมันสิมีกลิ่นพี่น้อง ถ้าจะถ้วยมันเป็นถ้วยย่างในล้างง่าย ถ้าถ้วยดินนี่ล้างบ่ได้เนาะมันสิแตก
อืม
เพราะมันเหมือนเนาะ
อืม
มันถือสไลด์
ตัวนี้แตกแน่นอน
แตกนี่ลุกพี่น้อง ใบหนึ่ง15ค่ะแตกสองใบก็พอดีหมดค่ะจ้ะ
อย่าเอาดังไรเจ้าของอันหานก็จะบ่ได้ยินดอก
อย่าดังมาจะเข้าหายเขาสิได้ยินนะ
อืม ล้างซองน้ำ แล้วก็ได้น้ำหนึ่งเนาะ
เอ๊ะคือสวยใส่กระตาเลยข้างล่าง
บ่เวลาก็ล้างอีก
บ่ความรถน้ำมันไหลอยู่เลย มาใช้
ใส่น้ำประปา ถ้วยก็สิกองประมาณนี้เนาะ เสื้อบวงใส่กระจาดนี่แหละให้มันเสด็จ พี่มาปะอยู่ห่างพี่เนาะ
ลองเล็ดหนังก็จะเอาเขามา
ตากแดด หลังจากลูกค้ากลับ
เดี๋ยวเลยเขาก็มาเก็บไว้ไปล้างนะพี่น้อง
พักจังสิ เก็บไป
ที่เสร็จสีเฮ็ดคลิปเสิร์ฟแต่ครับสาวเนาะพี่น้อง ข้าวเพลนี่ก็เสิร์ฟคือเก่าแต่สิบริทายยันคลิปมันยาว
สบายดี
อันนี้ก็เจ๊เขียวเนาะ
เจ๊คิดตัวกระตัก
เจ๊เกี้ยวคนหางามเลย
คนหางามบ่ซื้อขี้ลาย นี่
ให้เบิ่งหา
หลังจากเซาเสือเพอ
เขามากิน
ลูกค้าบ่เข้า
เองวันนี้
กินเองเนาะพี่เนาะ
เออบ่แซ่บ
แซ่บ นะ
ปรุงเป็นปรุง
ปรุง
จะได้กินข้าวเปียกแม่กินหลอด
ข้าวเปียกกับเพิ่มผสมกัน จากสิจากตัวได้ละสิตี
ของแม่นี่ กินแล้วก็สิได้ปิดคลิป
กินแล้วก็ปิดคลิปนะพี่น้อง ทายแต่ขับเสาขับแรงใบท้าย มันนี้โบหน้ามันเนี่ย อากาศธรรมดา
มาชิมกัน แซ่บเออฮันนี่แซ่บพี่น้องมากินแล้วสิติดใจ
อย่าว่ากินแล้วแล้วมาล้างเอง <laughs> ถ้วย
หมอเขาลูกค้ากินแล้วบ่ได้ล้างเขาจะได้กินแล้วล้างเอง กินกันนะ กินกับเพลงของง่ายแล้วก็จะถึงกัน
อันนี้เจนางเบิงลูกน้องกิน มื้อนี้สิบ่ได้เอาเงินเพราะว่ากินข้าวเปียกแทนเอา
สำหรับคลิป